สำหรับใครนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการซื้อขาย ไอ ดี นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่มนี้เลยนะครับผมกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush นะครับมีสมาชิกในกลุ่มมากกว่า สองหมื่นหกพัน คนกันเลยทีเดียวนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลย แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากจะถูกโกงจริงๆผมแนะนำให้ไปกลางกับแอดนนท์นะครับผมสะดวกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะครับพี่เขามี ไอ ดี น้องเพชรขายด้วยนะครับสามารถสอบถามไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวราชสีห์ทองคำชิกินะฮะจากภาค The Movie Strong World นะครับที่เราสุ่มจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปที่แล้วผมขออภัยคุณผู้ชมจริงเรื่องเสียงเพลงประกอบที่มันดังกันไปนะครับเพราะว่าตอนผมตัดเนี่ยค่อนข้างมึนง่วงนอนสุดๆนะครับแบบรีบตัดกลัวคุณผู้ชมไม่ได้ดูไงนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับนะแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแก้ตัวนะครับไม่ต้องห่วงโอเคไม่นอกเรื่องเดี๋ยวเรามาดูความสามารถ skill trait แล้วก็ดู stat สักนิดหน่อยละกันว่าตัวละครเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนาะโอเคเริ่มจาก stat เลยนะครับผมอยู่หน้า stat พอดีนะฮะเลือดก็ประมาณนี้นะครับเลเวลแปดสิบ boost สิบนะครับอันนี้ผมให้ทีมงานผมไปฟาร์มมาให้เป็นเรียบร้อยนะก็เพื่อนผมนั่นแหละเออ defense ตัวนี้แม่ง สองพัน บวกเลยนะถ้าเกิดแบบบวกกับเหรียญไปแล้วมันค่อนข้างโหดเลยนะครับเออ stat เอาเรื่องจัดนะครับ attack ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เกือบ สองพัน เลยเนาะแล้วก็เลือดเนี่ยอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน ประมาณนั้นนะครับอ่าเป็นสายวิ่งสีแดงนะฮะประมาณนี้อ่าเออผมลืมผู้ชมดูเหรียญนะเหรียญประมาณนี้นะครับผมใช้เหรียญใหม่ด้วยนะอ่าอันนี้มีลด cooldown ลด cooldown skill หนึ่งตอนอยู่ในธงฝั่งตรงข้ามนะครับประมาณนี้อ่าในส่วนของ skill นะครับทีม boost นะฮะจะเป็น boost หัวใจนะครับ boost ติดเพื่อนร่วมทีมกับเราก็จะเลือดเด้งเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งจะเป็น skill ที่ชิกิเนี่ยจะเตะไปนะครับทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะฮะซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เลือดตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการอัพ skill ของเรานะครับเตะไประยะไกลนะครับอ่าเดี๋ยวนะเวลตันสี่สิบอันนี้ผมอัพไปแค่เวลสาม damage เปอร์เซ็นต์เลือดจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ย damage เปอร์เซ็นต์เลือดจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวละครไอไอไอตัวละครที่โดน skill เนี้ยเออเป็นอ่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์หรืออดีตลูกเรือโรเจอร์นะครับผมจะโดนแรงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของค่า Max เอช พี นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้ถูกสร้างมาเพื่อปราบพวกโรเจอร์โดยเฉพาะนะครับอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี คือเยอะมากนะครับคือเตะไปเลือดมันจะเหลือ สามสิบอ่ะอันนี้ตอนเต็มนะครับมี knockback ด้วยนะครับลด speed ศัตรูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที cooldown ยี่สิบแปด วินะครับอ่าคร่าวๆอ่าส่วนที่สองนะครับจะเป็น skill ทำ damage อยู่ประมาณสาม สามครั้งนะครับผมอ่าอันนี้ถ้าใครนึกไม่ออกจะคล้ายโอเด้งนะครับชิกิจะยกหินขึ้นมานะครับยกในจังหวะที่ยกหินขึ้นมาศัตรูที่อยู่ที่โดนการยกหินใส่เนี่ยจะโดนสถานะ อ่าสั่นสะเทือนนะครับผม ห้า วินาทีโดนแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมี damage ด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะทำ damage ตอน step ที่สองคือจะเหมือนจะขว้างหินไปด้านหน้านะครับระยะไกล damage อยู่ประมาณสองร้อยสิบแปดนะครับเพิ่ม speed ให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับเพื่อนผมบอกมาแบบนี้เนาะเออเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูมันเพิ่มให้เพื่อนได้หรือเปล่านะครับอ่า cooldown ยี่สิบห้าวินะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู skill สักหน่อยแล้วกันตู้กาชามันยังอยู่เนาะว่าเขาออกท่าเป็นแบบไหนนะครับอ่ะ อันนี้ skill หนึ่งนะครับเตะไปด้านหน้าแล้วก็ skill สองอ่าแล้วชิกิก็จะบินไปนะครับชิกิมันบินได้นะครับอ่านี่คือไฮป์ของของตัวละครมันคือมันเหมือนเหมือนจะบินข้ามได้บางจุดนะเดี๋ยวเราต้องไปลองดูว่ามันจะบินข้ามยังไงได้บ้างนะครับคร่าวๆ skill ประมาณนี้ในส่วนของ trait นะครับก็ trait ตั้งแต่สี่ดาวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก trait นะครับผมก็ trait แรกนะครับเมื่อตัวชิกิทำการโจมตีตัวละครที่มี type เป็นโรเจอร์ Pirate นะครับก็คืออ่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์หรืออดีตลูกเรือโรเจอร์นะครับผมจะลด cooldown skill ที่หนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อฮิตเนาะอ่า แล้วก็ในจังหวะที่เรากำลังขยับ D-pad ของตัวชิกิก็คือจังหวะที่เรากำลังเดินอยู่นะครับด้วยปุ่ม D-pad เนาะตัวชิกิเนี่ยจะมีความสามารถในการ อ่าเรียกว่าไง กัน เค โอ ได้มีเลือดเหลือหนึ่งอ่ะประกันชีวิตนะครับแต่ขอแค่เราเดินก็พอนะครับก็ความสามารถนี้จะใช้ไม่ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการใช้ skill อยู่นะครับเช่น Perfect Dodge นะครับอ่า skill Perfect Dodge หรือกด skill หนึ่ง skill สองไอ trait เลือดเหลือหนึ่งตรงนี้มันจะไม่ทำงานนะครับอ่า อ่าในส่วนต่อไปนะครับเมื่อเราทำการกด skill ที่สองนะครับผม อ่าจากการสถานะชนเซได้ประมาณสิบวินาทีนะครับแล้วก็จะ boost speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับประมาณนี้ Cannot stack ก็คือไม่สามารถ stack ได้นะเขียนไว้เพื่ออะไรวะมันกดได้แค่ทีเดียวอยู่แล้วปะ ช่างมันเถอะ <laughs> อย่าไปสงสัยเยอะเลยนะโอเคต่อไปนะครับผมไป trait พื้นฐานของสายวิ่งนะครับเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะดึงธง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดึงธงไวเนาะแล้วก็มีแถมมาของมีแถมมาให้ของชิกินะครับก็คือลด damage เพิ่มด้วยตอนเลือดมากกว่า เจ็ดสิบนะครับตัวนี้น่าจะต้องไปเน้นค่า Max เอช พี เป็นหลักนะครับผมแนะนำนะ ได้ลด damage ได้ดึงธงนะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราทำ damage ใส่ศัตรูที่มีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี นะครับผมจะเพิ่ม cooldown skill หลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เหมือนจะขโมยไอ้นี่มาเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันเอาขโมยอาคาอินุมาแน่เลยอะใช่ปะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเช็คแป๊บ ซาคาซุกิ อ่านี่เนี่ยโอ้โหกูว่าแล้ว โดกันอย่างนี้เลยเหรอสมัยเนี้ยเกมกูตาย <laughs> การโดเป็นจิตวิญญาณนะนี่ก็ขโมยของอาคาอินุมานะครับประมาณนี้ trait สี่ดาวนะฮะ trait ห้าดาวต่อไปนะครับผมก็ trait ที่สองนะฮะก็เมื่อเรารับ damage มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ของเรานะครับผมจะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเราผมแนะนำให้ใส่เลือดเพราะงี้นะครับเพราะว่าตัวมันอยากจะได้ลด damage เยอะๆมันก็ต้องมี max เลือดเยอะๆนะครับ แล้วก็ trait สุดท้ายนะครับเมื่อเขาดึงธงได้จะรีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รี cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับตัวของชิกินะครับเน้นไปทางค่า Max เอช พี กับการดึงธงจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ห้อย Attack มาประดับเนาะประมาณนี้เพราะว่า damage ส่วนใหญ่มันมาจากการเตะเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่แล้วเนาะเออ Attack คงจะไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่า มาครับผมตาแรกเราอยู่กันที่ Fishman Island นะครับอ่าเป็นยังไงบ้างตัวละครถึงโอเคไม่มีบอทฮะเป็นอะไรที่ดีโคตรๆนะครับเดี๋ยวเรามา warm มันก่อนสำหรับชิกกิในตาแรก จากที่อ่านดูนะครับก็ตัวนี้แนะนำจริงๆเป็นเหรียญแบบดึงธงแบบโอเด้งของผมก็ได้นะเออใครเป็นเป็นเพื่อนกับไอดีหลักผมก็ลองเข้าเข้าเข้าไปดูนะเออใช้เหรียญดึงธงไวๆแบบนั้นแหละครับแล้วก็เน้นเป็นค่า Max เอช พี เป็นหลักเนาะเพราะว่าตัวชิกกิเนี่ยเขามีความสามารถเรียกว่าคือถ้าค่า Max เอช พี มันสูงมากๆแล้วมันมีลด damage เยอะนะครับมีช่วยดึงธงอะไรแบบนี้มาเนาะคงจะไม่ต้องไปสนเรื่อง damage มากเพราะว่าเรามีเตะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แนะนำให้ห้อยห้อย attack ไว้ด้วยก็ดีนะครับห้อย defense ไว้ด้วยก็ไม่ได้แย่เนาะเออ คือไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วเนาะโอเคเห็นไหมถ้าเกิดเดี๋ยวผมรอ buff มันขึ้นแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไม่ขยับ D-pad นะครับอ่ะแม้มันจะยังไม่มี buff อะไรขึ้นมานะครับพอเราขยับปุ๊บเนี่ยไอ้ buff เค โอ อะไรมันจะขึ้นมาท่านผู้ชมสังเกตนะ อ่าเห็นไหมแต่ถ้าเราโดดมาข้างล่างปุ๊บไอ้ buff เค โอ มันก็จะขึ้นมาใหม่นะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราหยุดเดินไปนะขอแค่เราขยับตรงนี้เราจะมีเลือดเหลือหนึ่งมาให้นะครับต้องเดินเน้นเดินเป็นหลักนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยกูดอนได้คนนี้แม่งเอาเรื่องจัดโอเคเฮ้ยโฮ เฮ้ยโฮการตีก็ประมาณนี้นะฮะตีสองฮิตก็พอโอเค เฮ้ยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูดูดูทรงนายจะช่ำชองมากเลยสินะกูซีซีก่อนเลยนี่แล้วกูโอ้ยมันเกือบบินขึ้นได้มาอะไร ป้องนี่ไงขวา <laughs> เฮ้ย อืมอืม อืมอืม เอาปะล่ะเอาไหมล่ะน้อง อือโอ้นี่ไงนี่ไงอย่าอย่าอย่ามาโชว์ช่ำใส่พี่โอเคเดี๋ยวเราจะดึงธงนะฮะ โอเคอันนี้มันอดีตลูกเรือโรเจอร์ใช่ไหมมันก็จะโดนท่านี้เราแรงหน่อย โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซีซีเขา โอเคครับเราซีซีเขาไปแล้วเราก็เตะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดโป้เอาไอ้เคียแม่งล้มก่อนไม่นะ ฮือโอ้ อ้าว <laughs> โอเค แม่งซ้ายตรงกูทีเดียวหลับเลยเลือดเหลือหนึ่งไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราคือกดตีธรรมดาอยู่ไง เห็นไหมแล้วค่อยมาเดินนะครับแหมเราจะไม่มีเลือดเหลืออีกเนาะ โอเคเขาปาดักตรงนี้เราก็เดินลงฝั่งนี้ แหมนายอย่ามาโชว์ช่ำขอร้องล่ะไม่งั้นน่าจะโดนเรา นี่ไง <laughs> ดอดมาไม่เป็นไรครับติดไม่ติดไม่รู้ซีซีไปก่อนอ่ะบินข้ามไปครับอ๋อมี speed แบบโอเด้งโอเคกดท่าหนึ่งไอ้กดท่าสองมี speed แบบโอเด้งนะ เยี่ยม ผมแวะมาดึงธงก่อนเขาอยากจะฆ่าผมก็ต้องมานะการโจมตีปกติของชิกกี้ผมเชียร์ให้ตีสองฮิตนะครับคุ้มกว่าการไปตีสามฮิตนะเอา โอเค dodge หนึ่งทีแล้วรีบดึงธงเลยครับตรงนี้เราดึงได้นะเพราะว่าระยะเวลา dodge เราทันนะครับ ครับ ได้อีกทีหนึ่งนะ อ้าวอ้าว อ้าวน้องน้องตายนะน้องอ้าวน้องนี้สู่ขิดนะครับ อะไรครับ ไขเอ็นจูยังไม่มาหรอมั้งยาวนะนี่ไง อุ้ยท่าเตะแม่งแบบ สุดยอดผมชอบท่าเตะมากเลย เดี๋ยวนะเฮ้ยโฮ เอาห้าศูนย์ฮึโฮแล้วก็เตะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนี่การ combo นี่มาอะไรกัน combo ระดับพระเจ้ารีบๆดึงเดี๋ยวนายจะแพ้เอานะเพื่อนๆเตะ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 อืมโอ้ยเฮ้ย ว้ากูโดนได้ไง ยะ เฮ้ยหนวดขาว <laughs> มาดิเฮ้ยเอาโดนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่ใครขับปะเนี่ยเอา <laughs> ผมเจอหนวดขาวผมชอบหัวเรา โอเคครับผมไตสองก็ยังคงอยู่กับด่าน <laughs> เกาะมนุษย์เงือกนะครับโอเคไม่มีบอทด้วยนะครับเกมมันไม่เปลี่ยนด่านให้ผมมากผมอยากได้อีกด่านหนึ่งอ่ะ ก็ตาแรกที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นความสามารถแล้วเนาะเออคร่าวๆประมาณนั้นแล้วกันนะฮะผมจะออกนอกเรือแล้วฮะ เราจะนอกลู่นอกทางแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าผมจะสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับก็คือตอนเรากด D-pad ก็จะมีเลือดเหลือหนึ่งให้นะครับถ้าเกิดเรากด skill หรือกดดอหรือกดตีปกติมันจะไม่มีให้แล้วเราก็เราเราต้องกดเดินนะครับเราถึงจะมีเลือดเหลือหนึ่งนะฮะ เลือดมากกว่าเจ็ดสิบก็ดึงธงไวนะครับลด damage เนาะอ่ามีดึงธงรีเลือดรี skill เจอกับพวกโรเจอร์ก็จะเก่งหน่อยนะครับลูกเรือโรเจอร์หรืออดีตลูกเรือโรเจอร์นะครับหรือที่คนที่มันอยู่ในกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์มันจะโดนหนักสุดๆนะฮะตอน up skill เต็มนี่เตะสี่สิบเปอร์เอ่อถ้าเตะคนทั่วไปเนี่ยสี่สิบนะครับแต่ถ้าเตะพวกไอ้พวกโรเจอร์ทั้งหลายเนี่ยมันเจ็ดสิบนะฮะ <laughs> คือแรงมากมันจะแรงมากๆนะครับแต่ว่าผมไม่เจออะไรเลยที่มันเกี่ยวกับโรเจอร์เลยสิ นี่ไงลูฟี่ อดีตลูกเรือโรเจอร์ ใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนหน่อย <laughs> ท่าสองก็เหมือนโอเด้งนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจาก knockback เป็นสั่นสะเทือนแทนนะครับนี่แล้วก็สั่นสะเทือนเลยช่วยเพื่อนนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวรออ่าผมเตะไอ้นี่ก่อนฮึโหตีปกติก็ตีแค่สองทีก็พอนะครับไม่ต้องอะไรเยอะอ้าวนี้อย่างนี้เราขัดได้ครับอ่าเราเตะขัดได้เตะขัดไปเลยเพราะว่าท่าหนึ่งเราจะรีไวขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไปดึงธงนะผมขึ้นไปดึงก่อน ตัวนี้มันเหมือนจะขาด damage ไปนะเรื่องผมพวกไอ อะไรไงพวกการ buff buff attack อะไรพวกเนี้ยเออมันจะขาดไปนะครับแต่เรามีเรามี damage ไปเรื่อยๆคงไม่ต้องไปกังวลตรงนั้นผมว่าอืม เราแค่เน้นดึงธงหรือว่าหา cooldown ให้ท่าหนึ่งมันจะเยอะแค่นั้นเองครับเราก็มี damage แล้วนะ เฮ้ยนี่ไงลูกเรือโรเจอร์ นี่ไง ปึ๊บโดนปะเขาโดนปะ โอ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเซิร์ฟเป็นไรอ่ะเฮ้ยเซิร์ฟกากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตะมึงเตะมึงนี่แหละเตะมึงนี่แหละ เตะทีนึงเฮ้ยโหแล้วก็ เนี่ยโดนอย่างแรงเลยอ่ะคือแรงมาก โอเคสเน็กแมนมึงทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยฝากเคลียร์ไอ้นั่นด้วยเรรี่โอ้ยโหชิกิมา เฮ้ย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 เกินไปนะเนี่ย อะไรครับน้องน้องน้องอาเกะพี่ของจริงเนี่ยพี่ของจริงน้องเตะก็สองทีฮึดฮึดนี่แล้วเพื่อนซ้อนโอ้โหสวยจัดสวยจริงเมื่อกี้เพื่อนซ้อนดีมาก เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละแทงเหรอแทงเหรอแทงเหรอไปไกลไปไกลโอเคข้างเลยเราฝากเพื่อนนะครับ ผมออกออกออกนอกเรือแล้ว โอ้ย ฮะ โอเค timing การ dodge ผมมันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอวะ อะไรกันเนี่ย <laughs> คือผมเคยโดนช็อตนั้นในคลิปมาหลายรอบมากเลยนะเว้ย เฮ้ยผมว่าผมลองบินดูดีกว่าวะยืนประมาณนี้ โอเค ไม่เห็นบินได้เลยเจมั่วแล้ว หยุดหยุดธงฉันอย่าอีหนูโอเค รอบูตินะผมจะรับมือกับไอหมอเนี่ย โอ้โหกูตายไอ้สัตว์ เฮ้ยสวยอ้าวรอช่วยชีวิตเรียบร้อยจ้าอะไรอะไร อะไร อะไรอะไรอย่าอย่าโทช้ำนักเหรอพวกเองแหมบังอาจจริงๆ แม่งผมเสียฟอร์มเลยนะเนี่ยผมเสียฟอร์มมาแน่ ดึงธงให้ทันนะสิบห้าวินะโอกาสแก้ตัวพวกนายมีแค่นั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปซ้อนเพื่อนเราดึงให้ทันโอเคงั้นก็ตายกันให้หมดนี่แหละเอออ่ะอ่ะโอ้ย เฮ้ยมาโดนมาโดนมาโดนสถานะมาโดนเอ้ยลุกลุกให้ทันชิกิชิกิ เอาโอ้โหเตะตรงนู้นอีก <laughs> โอ้โหจานเปลี่ยนด่านให้มันก็ได้ โอเคช่างมันนะ ไม่บอดก็ดีแล้ว ก็การเล่นของชิกินะครับสำหรับผมนะอยู่ที่คนเล่นเลยนะครับถ้าเกิดจะให้มันถ้าจะถ้าเกิดจะให้ตัวมี damage ต้องอยู่ที่คนเล่นนะครับว่าคนเล่นเนี่ยจะใช้ trait มันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า damage เราส่วนใหญ่มันจะมาจาก skill ที่หนึ่งที่การเป็นการเตะไปเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราอยากได้จะรี cooldown เยอะๆเราก็ต้องดึงธงบ่อยๆนะครับหรือเราก็ต้องไปพบเจอกับตัวละครที่เป็นโรเจอร์ไพเรตหรือ อี เอ็กซ์ โรเจอร์ไพเรตนะครับ อ่านั่นแหละประมาณนั้น เนี่ยซึ่งตอนนี้เราไม่เจอเลยนะครับเราจะทำยังไงท่าหนึ่งเรามีบ่อยๆคือเราต้องไปดึงธงนั่นเองฮะดึงบ่อยๆนะครับท่าหนึ่งเราจะมาบ่อยมาก ส่วนท่าสองนี่ต้นเกมใช้ได้ก็ใช้ไปเลยนะครับเพื่อนเรากับเราเนี่ยจะได้ move ไปตรงกลางไว้เกมมันจะได้เดินไวๆนะครับช่วงต้นเกมเออ ประมาณนี้แหละครับตัวมัน แต่สำหรับผมผมเฉยๆนะ ถ้าเกิดเจอคนเล่นไม่เป็นนี่ก็มันเป็นตัวที่แบบเฉยๆมากอะโอเคไปเลยครับ เรารีบไปก่อนนะฮะ ตรงนี้เรารอรอก็ได้นะครับเออเราไม่ต้องรีบดึงก็ได้นะเออเรารอรอรอให้เขาลงมาแล้วเราเตะเราแล้วเราค่อยเอาแบบนี้ก็ได้นะเออเรารี cooldown อ่ะเราเตะโดนนะครับโอเค แล้วก็ดึงอ่ะรี cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ อันนี้เราถอยมาเลยครับตรงนี้เราให้ตรงกลางเขาเคลียร์เอานี่จะเอาใช่ไหมเราประเด็นอะ เตะเตะตายหนึ่งโอ้ย โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรา ดอทถอยมาตรงนี้โอเคแล้วก็ไปเลยครับ วู้ <laughs> หนีเลย โอ้โหดีนะเราใช้ดีแพดอยู่เมื่อกี้เลยมีเลือดเหลือหนึ่งให้รอดตัวไปไอ้พวกนี้ก็ไม่สนใจเรานะเราก็ดึงธงเอาเลือดคืนนะ เลือดเหลือหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้ได้กี่รอบนะเดี๋ยวเราลองดูนะ ปึ๊บแล้วผมกดเดินมีโอ้โหใช้ได้เรื่อยๆเหรอเนี่ย ถ้าโดนแบบอุ้ยจะเอาเรื่องจัดเลยเนี่ย พี่ขอขอดึงได้ไหมหนวดขาวโหเขาเหมือนเขาจะให้ผมดึงนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราฆ่าไอโซโลนี่ก่อนเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็มาเอา เหมือนจะโดนซาโบผลักมาก่อนนะครับ เฮ้ยโหข้างบนนี้ทันดิเออเฮ้ยโห อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งได้ใช้อีกรอบนึงอะไร เจ้าไหมล่ะเจ้าไหมล่ะเออของฟูนักเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปหาธงดึงนะครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆรอท่าสองก่อนก็ได้นะเออเราทำซีซีเนี่ยครับแล้วเขาค่อยๆกระโดดเข้าไปดึงก็ได้นะครับ นี่รอให้เขาดึงให้เสร็จไปเลย เฮ้ยปล่อยมันดึงให้เสร็จดิเราจะเอาเลือดอะเราอยากได้เลือดอะ ดึงให้เสร็จ ตัวขาวปล่อยมันถูกตายแล้ว โอเคลอยได้ปึ๊บ สวยครับ โอ้ยกูติดใจกูติดใจยายายาหูเล่นเลือดเหลือหนึ่งแม่ง คือเมื่อกี้ผมอะไรจะพูดว่าเล่นเหลือหนึ่งอ่ะแม่งโคตรเสี่ยงแล้วก็ตายเลยเว้ยพูดปุ๊บตายปั๊บกูไม่น่าพูดเลย <laughs> จริงๆนะจากใจเลยไม่น่าพูดเลย รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่าอย่าฆ่าคนเลย นี่เราเดี๋ยวเรารอเขากด skill นะครับนี่เขารอไปแล้ว ซ้ำ last shot นี่ไงยาน้อง step การลาดพี่นะน้องๆก็รู้กันอยู่ <laughs> โอ้ดอสักที แล้วก็ดึงธงไง Facebook เด้ง ลืมปิด Facebook ผมขอโอดอุนเออเอี้ยอะไรอ่ะใครทักมาไอเจแน่เลยอ่ะอุนเออ ไอศาสตร์อุ้ยอุ้ยแรงแรงเอาปะล่ะเอาไหมอ่ะ นี่ แล้วก็เตะฟรีได้นะครับอืมอืม อืมอืมโอเคตรงนี้เรารอเตะ โอเคเขาตายเกิดไปละอุ้ยผมว่าไม่ทันแน่เลย โอ้ไม่ได้อะไงก็ไม่ได้อะเฮ้ยแล้วใครทัก Facebook ผมมาเมื่อกี้ <laughs> ขอไปคุณผู้ชมนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละครชิกินะครับก็จากที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันนะไปเดี๋ยวไปหน้าไอ้ตรง stat ก่อนโอเค ผมเฉยๆนะตัวมันถ้าเจอถ้าเกิดเจอคนไม่แตกฉานในความสามารถจริงๆผมเฉยๆมากเลยคือตัวมันนะครับ damage มันจะมาจาก skill ที่หนึ่งซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันเตะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้ว damage มันค่อนข้างจะสูงนะครับไอ้ damage เปอร์เซ็นต์เลือดตรงนี้เนาะ อัพเต็มเนี่ยเตะตัวปกติทั่วไปเนี่ยสี่สิบเปอร์นะครับก็คือแรงมากนะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอพวกอ่าโรเจอร์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเลลี่หรือว่าบุลเลตอะไรพวกนี้เราไอ้พวกอดีตลูกเรือโรเจอร์หรือกลุ่มสัตว์โรเจอร์ทั้งหลายนะครับมันจะโดนถึงเจ็ดสิบเปอร์ตรงนี้ก็คือตัวชิกิมันจะเก่งกับตัวพวกนี้นะครับอ่าเราจะไปเก่งกับตัวพวกนั้นก็คือถ้าเกิดเรากดไปเจอตัวพวกนั้นเราอาจจะเล่นสบายหน่อยเราอาจจะทำ damage ได้ดีหน่อยนะครับตานั้นๆแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอล่ะอ่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับว่าจะเอาอ่ารี cooldown skill ที่หนึ่งเนี่ยมาให้มันได้มากแค่น้อยแค่ไหนนะครับรี cooldown ท่าหนึ่งที่ผมเห็นนะครับจะมีการไปดึงธงซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเราไม่เจอกับพวกโรเจอร์นะครับก็คือต้องดึงธงอย่างเดียวเพราะงั้นเหรียญดึงธงสำคัญมากนะครับแล้วก็ไปเน้นค่า Max เอช พี เป็นหลักผมเชียร์จริงๆเพราะว่า trait แม่งคือแบบอวยค่า Max เอช พี สัสๆอ่ะคือได้ค่า Max เอช พี เยอะลด damage แม่งก็สูงมีดึงธงมีนู่นมีนี่ดึงธงแม่งรีเลือดเยอะนู่นนี่นั่นนะครับไม่ต้องไปพงเรื่อง damage มากแต่ถ้ากลัว skill สอง damage ขาดก็ให้ attack ไปด้วยนะครับประมาณนี้ผมแกะให้ได้เท่านี้นะครับจากการที่ผมไปลองเล่นมาประมาณสิบกว่าตา <laughs> นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ